Tell me exactly what happened when you interfaced with Hall.
I saw things I can't explain. Things I shouldn't have seen. As she was dying, I was inside her mind, inside her memories, inside her thoughts. She was frightened. She didn't know what was happening to her. I saw the human test subjects from the Black Project in Singapore. Something inside them screamed out in agony. It caused the whole disaster. It killed so many people.
Relax. Breathe.
It was buried for years, but Taylor's team, they woke it up. It's inside them. I think it's taking them somewhere.
Stay with me. Where is Taylor going?
He's still looking for the frozen forest.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับนิลิคีเช่นเคย วันนี้เราก็มาต่อด้วย Black Ops 3 เลยนะคะ ตอนนี้ถูกโจมตีทางอากาศนะคะ เราต้องไปช่วยพันธมิตรนะคะ ที่อียิปต์นั่นเอง ไปต่อกันเลย โอ้โห เราอยู่บนเครื่องบินนะคะ ตอนนี้บินไปไหนเนี่ย เราต้องหาตัวการนะคะ ไปที่ไหนหอสักที่นึงนะคะ ตอนนี้นั่นไงเราเจอแล้ว โอ้โห นั่นไงนี่คือ ตัวที่เราจับราดาร์เราต้องยิงจรวดให้ลงนะ อันนี้คือพวก ก่อการร้ายนะคะ ของพวกNAC นั่นเองนะคะ อุ้ยชอบมากเลยอ่ะ ยิงไปไหนเนี่ย เจอจรวดของเราเป็นไงล่ะ กำลังทำอยู่เบบี้ ไม่ต้องรีบ โอ้โห ตามไม่ทันเลย โอ้โห เรายังเป็นเด็กใหม่อยู่นะตัวเอง ขับไม่เป็นด้วยปะโถเอ้ย จะรีบไปไหนช้าๆ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เรียบร้อย ได้ไปแล้ว2นะ เดี๋ยวก่อนมีอีกไปไหนต่ออีกเนี่ย เดี๋ยวซ้ายขวา โอ้โห มึนแฮะ เวียนหัวเลยเนี่ย นี่ ตามมันไม่ทันเลยอะ เราอยู่บนเครื่องบินนะ เราสามารถซูมได้นะ พูดถึงแล้วอะ ซูมหาพวกก่อการร้ายเดี๋ยว ไปทางไหนต่อ มัน โอ้โห มันเวียนหัวมากเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้จะไปไหน มา โอ้โห เริ่มจะชินกับไอ้นี่แล้วนะ เครื่องบินแล้ว เริ่มขับคล่องขึ้นแล้ว ตอนแรกนี่รู้สึกจะไอ้นี่นิดนึง นี่อีกอันนึง เดี๋ยว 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 จะไปไหนจ้าน้อง มานี่เลย โอเค นี่ รัวรัว ยังไงล่ะ มันละสิ โอ้โห เรียบร้อย จัดเสร็จแล้ว อะไร เฮริกสั่งจังเลย เฮริกใจเย็นดิ เอาลงไป คือจัดการพวกข้างล่างฮะ มีโดรนด้วยป่ะ มีสิ โอเค เริ่มจะชินกับเครื่องบินแล้วนะคะ ต้องถนัดบิน เราต้องจัดการกับพวกนี้นะ พวกสื่อสาร พวก NAC นะ เอาให้เรียบร้อย เอาให้หมด นี่ไงที่เป็นแดงๆเนี่ย โอเค เฮดริกสั่งจังเลยทำบ้างก็ได้นะ แหม ไม่ต้อง โอ้โห มัวแต่มองอะนะ คือเราต้องจัดการ NSA ไปก่อนนะ เพื่อที่จะให้ ไคลี่จัดการต่อนะ
Good job.
ก็คือเป็นพวกอียิปต์นะคะพลทหารนั่นเองนะ
Khalil, air defenses are down.
Thanks for the assist, but starting our assault.
คือพวก commander ของอียิปต์เนาะ เฮดริกกำลัง
If you can shut off the NRC comms, it'll make our job easier.
หมกมุ่นอยู่กับไท เลอร์มากเลยอะ โอ้โห
Solid copy.
ทำไมอะ
Enemy comms?
คือไม่เข้าใจอะนะคะ
This is bullshit. What about Taylor and Moretti? We need to find him.
เนี่ยดู
We'll find them.
คือเขา ต้องการที่จะเจอไท
Just focus on air support while we take care of these comm towers.
เลอร์ให้ได้อะ กำลังจะ คือเราต้องช่วยพวกพันธมิตรก่อนนะ อะไรพวกนี้ แล้วเขาต้องการที่จะเจอเร็วๆ พูดถึงตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้องช่วยพันธมิตรก่อนนะคะ เฮดริกสามารถติดต่อกับใครก็ได้นะ
Realize what's happening?
พูดถึงอ่ะ
Taylor's already made hero.
แล้วจะรีบไปทำไม ใช่ไหม
If the NRC get him out, they score a major propaganda victory. He'll be their poster boy.
นั่นไงดู สิ
American hero, the American traitor.
โอ้ โห
You need me on the ground. I'm the only one who can get through to him.
Negative, Hendricks. What we need is air support until this platform is under Egyptian control. We can overload the comms array manually.
อือหือ อุ๊ย ใกล้จะตายแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น อย่าพึ่ง นั่นไงหัวหนึ่ง ละ
Covering cover up to the array. Move!
โอเค เราต้องไปทำลายสถานีสื่อสารของพวกโรบอทนะ
Get ready to clear out the remaining hostiles.
คะที่ NAC ตัวใหญ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บใจเย็นจ้า พูดถึงเฮดริกนะคะ สามารถติดต่อได้ทุกที่กับใครก็ได้ แล้วเขาจะรีบไปไหนนะ ช่วงหลังเนี้ยนะคะ เฮดริกมีกริยาแปลกๆนะ เหมือนกับโมโหอะไรมาแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย คือไม่เข้าใจตรงนี้ไง คือเฮดริกบอกไทเลอร์คือกบฏของอเมริกานะคะ ดูแล้วแน่นอนเลยนะคะว่าเฮดริกคือตัวการใหญ่ เป็นคอร์รัปชันมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่เราไม่รู้เท่านั้นเอง อันนี้เคยได้ยินไทเลอร์บอกเอาไว้นะคะว่าตอนนี้เรายังไม่เข้าใจอะไรนะ แต่อีกไม่นานก็จะถึงตาเราแล้วเราก็จะรู้เองนะคะ เคยพูดกับเราอย่างนี้นะ เหมือนกับว่าอะไรอ่ะ พูดว่าไงดีอ่ะ มันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่กับตัวของไทเลอร์นั่นเอง ก็จะลามไปถึงคนอื่นด้วยทั้งกลุ่มเลย มาร์กาเรต ตี้แล้วที่เราฆ่าไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
Boot up the array.
รอแป๊บใจเย็น คือเราต้องทุบเครื่องให้นางนะคะ แล้วให้นางทำลายสายไฟฟ้า
Start the process. I'll take over.
ขาดการติดต่อของพวก NAC นั่นเอง
This'll take some time. Cover me.
เราต้องทำอะไรต่อเนี่ย เดี๋ยวใจเย็น
We got enemies coming in on the right.
8% 9% เองโอ้โห
Spread out. Don't let us get flanked.
เดี๋ยวใจเย็น ออกมากันแล้ว นี่ เอาจรวดพี่ไปกิน 16% นะ มา ใจเย็น เดี๋ยว เรียบร้อยยังไงล่ะ เสร็จยังเคนรีบๆหน่อย 27% เอง ทีละคนนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ มาพี่คอยละเอาดอกไม้พี่ไปกินเลยแล้วกัน ยังไงล่ะ อยู่ไหนอีก ยังไม่มาใช่ไหม นี่ หมกมุ่นอยู่กับดอกไม้พี่ใช่ไหมอ่ะ ชอบใช่ไหม ชอบพี่ก็ชอบมาสิ ยังไงก็ได้ เป็นคนที่รับได้ทุกเรื่องนะจ๊ะ มาซ้ายขวาอะไรก็ได้หมดแหละ แล้วเป็นคนใจดีด้วยนะ นี่ โดยเฉพาะกับหนุ่มๆ นี่ มาสิ พ่อคุณ โอ้ย เสร็จยังจ๊ะเคน ไม่ไหวละ 60% เองเหรอ คือเราต้องรอให้100ให้เรียบร้อยนะ จะไปไหนล่ะ นี่ ยิงซ้อน2เลย โอเคนะ ใจเย็นนะตัวเอง มาแล้ว นี่ยังไงล่ะ โอ้โห หน้าแดงเดี๋ยวหลบแป๊บ มายังไงวะพวกเนี้ย เอาดอกไม้พี่ไป โอ้ยยังใช้ไม่ได้ 85% นะคะ ตอนนี้อย่าหลบพี่ นี่ มา นั่นไงซ้อน2 ใครอยู่ข้างหลังเนี่ย เคนเสร็จหรือยังหน้าพี่แดงแล้วเนี่ย โอเค นั่นไงมั่ว โอเค เสร็จแล้วไปต่อกันเลย โหย กว่าจะเสร็จ อะไรอีกเนี่ย อีตาไทเลอร์ อะไรอีกเนี่ย อีตาเฮนริก อุ๊ย หน้ามืด เอ๊ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับเรา เมื่อกี้เราแบบหน้าตามัวๆนะคะ มองไม่ค่อยเห็น เราวิ่งไปที่เครื่องบินของเราเลยนะคะ ไปต่อเลย เราต้องมานั่งป้องกันนางนะคะ มีอีกที่นั่นไงเยอะเลย เตรียมตัวเลยตอนนี้ โอเค อีกรอบนึง นี่ เอาไป รัวๆ เรียบร้อยอันนึงละ จัดให้ เธออยากได้อะไรบอกมา บอกพี่ตรงๆก็ได้ มีการติดต่อทางไหนบ้างล่ะ โดยที่ไม่สาธารณะเกินไป นี่มาติดต่อกับพี่ทางนี้เลยก็ได้เนี่ย เอาแบบตรงๆ นี่ไง ล่วงไหม โอเค ข้างล่างเต็มเลยอะ นี่อีกอันหนึ่ง โอเค ทำไมมันเยอะจังเลยเนี่ย เธอจ๋าร่วงสักทีสิ นี่ไง เสร็จแล้วเรียบร้อย ยังเหลืออีก ให้มันได้อย่างนี้สินะ ชอบจริงๆอ่ะ กำลังชินกับเครื่องบินอยู่นะตอนนี้ เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกไม่ชินนะ แบบเบี้ยวๆ อุ๊ย อนุ โหย อยู่บนหัวเลยเหรอ มันต้องได้อย่างนี้สิ นี่อีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่จัดให้เดินจรวดของพี่
Good work.
โอเคนะคะ เราต้องรายงานไคลี่นะ เอ้ามีอีกอันนึงนะคะ ยังไม่หมด โอเค พวกไทเลอร์อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่แท้งน้ำมันข้างล่างนี่นะ เราต้องจัดการพวกที่อยู่ข้างบนนี่ก่อน ก็คือ ฐานทัพป้องกัน ความปลอดภัยนั่นเองนะคะ แล้วก็ไทเลอร์ซุกอยู่มีใครบ้างตอนนี้ รู้สึกว่าซาร่าจะไปแล้ว แล้วก็เดียก็ตายแล้วนะคะ แล้วก็เหลือมาร์กาเรตตี้กับไทเลอร์เท่านั้นที่อยู่ข้างล่าง เครื่องกลั่นน้ำมันพวกนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่รู้จะเจอเขาได้ยังไงนะ เขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน คือข้างล่างไอ้นี่แหละ ตึกนี้แหละ เราต้องจัดการพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่า เราจะเจอไทเลอร์ไหมข้างล่างตึกนี้นะ แล้วดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเขาอยู่ได้นะ แล้วเราทำไมถึงลงไปไม่ได้นะคะ เราต้องมาทำลายเครื่องสื่อสารก่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบ part นี้ เจอกัน part หน้านะคะ สวัสดีค่ะ